โอ้ยโอ้ยเลิกเลยเลิกเป็นผู้ชายแท้ๆมันแก้ปัญหาไม่ได้แม่งเอ้ยควายมากควายมากบอกให้นี่แล้วอีอีพิมพ์นี่แม่งก็ร้องไห้เหมือนจะสู้นะแต่ไม่สู้งงมากเลยทำไมกลัวอะไรไปดิวะเออแล้วอีพิมพ์นะลำไยสุดเหมือนจะ strong นะแต่ขาดสติสมควรโดนปั่นค่ะโอ้ไม่ไหวแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดบีแล้วถ้าเผลอเมาไปกับใครอะแล้วใจไม่ได้รักอะก็บอกเขาตรงๆมันจะได้แก้ปัญหาได้ไม่ต้องปล่อยมันถลำลึกจึกจึกอ้าจึกจึกอ้า
บีกูไว้กูไม่ใช่เลิกแล้วกูก็ไม่เลิกกับมึงด้วย
ก็ดี โอ้โหดูดิโง่โง่เป็นควายเผือกให้เริงนั่นน่ะ
โอ้ยบีบีเวลากูเชียร์บอลนะด่ากูอย่างกับพ่อเป็นหุ้นส่วนสโมสรพ่อเป็นหุ้นส่วนสโมสรแต่เวลามึงดูละครด่าด่าด่าอินยังกับป้าเป็นผู้จัดเอาไงเอาไงเปลี่ยนกองเลยไหมสกิปสเคิร์ฟเนี่ยเพจสอดอสไตล์เนี่ยไม่ต้องเขียนแม่งแล้วเขียนแม่งบทละครเลยเอาไหมนั่งฟังอยู่นานแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็นั่งไล่ตบคนนั้นทีคนนี้ทีชาติที่แล้วมึงเป็นพระมเหสีไล่ตบนางสีดาแยกแยะดิวะนั่นมันละครบ้าเปล่าจะเอาอะไรนักหนาเอาแค่บันเทิงเว้ย
แหมอีดอกนั่งต่อกันดำนี่ไม่อินเลยเนาะ
เฮ้ยบีเสร็จยัง เฮ้ยบีจะออกไปกินข้าวหน้าปากซอยอ่ะทำไมต้องให้คอยเป็นชั่วโมงด้วยวะ เฮ้ยไปแดกข้าวหน้าปากซอยต้องถอยชาแนลใบใหม่มาเลยเหรอเฮ้ยอ๋อสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ
ไม่ได้หรอกบีเดี๋ยวพวกชะนียุค สี่จี ในการติ้วหลัวคนอื่นเอาไปงาบอย่างเงี้ยจะทำไงฮะไม่ได้
โอ้ยเขาไม่มองคนอื่นอยู่แล้วก็ดูแฟนดิทั้งสวยหุ่นดีดีกีลูกครึ่งขนาดนี้หายากหายากหายาก
หลายไทยแท้
ครึ่งคนดีครึ่งคนบ้า นางฟ้า
เออคิดแบบนั้นได้ก็ดีกว่าจะเป็นชะนีที่สวยเป๊ะขนาดนี้ก็ต้องมีการลงทุนหน้ามันก็ต้องคุมได้ทั้งวันทาก็เหมือนไม่ได้ทาต้องแต่งเหมือนไม่ได้แต่งเออก็แต่งนั่นแหละเพราะผู้ชายพวกบ้าๆมันชอบใสๆก็มีแต่แป้งนาริโอลาเลียสนี่แหละที่ทำได้โอ้แม่งโคตรดีเลยบีเอาหน่อยไหมฮะบีเอาหน่อยไหมหน้าบีจะเจียวไข่ได้อยู่แล้ว